กลายเป็นสงครามมรดกวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะคะ จะเป็นเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ไหม
ค่ะ
กับเรื่องที่ดินมรดกค่ะ ทางบ้านผู้ใหญ่บ้านก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะคะ ทางมาเดี่ยวเนาะ
ค่ะ
แล้วก็หลายๆเพจออกมาเคลื่อนไหวเอง แต่ว่าฝั่งภรรยาก็เงียบอยู่ในตรงนี้นะคะ พี่น้อง
ค่ะ
ทำไมถึงว่าสงครามนะคะ ในครั้งนี้ วันที่ 30 เป็นจังได๋ยายสิทธิ์ที่หลายๆคนรู้จักกันมา
ก็ตามที่ได้ยินมาเนาะพี่น้องก็เห็นทางบ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ออกมาประกาศก่อนหน้านั้นว่า
ค่ะ ค่ะ
ให้โอกาส ให้คำว่าให้โอกาสถึงวันที่30คือสิ้นเดือนนี้พี่น้อง แต่ทางแพรวพราวแสงทองก็ยังไม่มีบ่มีความเคลื่อนไหวอีหยังยังนิ่งอยู่พี่น้องขาก็บ่รู้ว่าสิเป็นสิไปสิมาจั่งใดก็เลยต้องเรียกว่า
ค่ะ แม่นค่ะ สงครามค่ะ
สงครามพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิเป็นไปจั่งใดค่ะ
ใช่ เพราะว่าไม่มี เอาง่ายๆคือแพรวพราวหลายๆคนก็รู้กันดีว่าตอนเนี้ยแว่วๆมาว่ากำลังยื่นคัดค้านนะคะคัดค้านการขายที่ดิน
แม่นค่ะ
แล้วก็บ้านหลังสีส้ม
ค่ะ
แล้วแพรวพราวยังมีการเอาป้ายไปติดไว้หน้าบ้านอีกว่า ตรงเนี้ยกำลังติดคดีความอยู่
ค่ะ
คนก็เลยเจาะประเด็นไปว่านี่เป็นคดีความเกี่ยวกับการคัดค้าน
ค่ะ
ค่ะพี่น้อง เพราะว่าแพรวพราวก็เว้าเองว่าทำไมต้องซื้อคืนล่ะ ก็ไม่เคยขายตั้งแต่แรก
ก็ไม่ได้ บ่ได้ขายว่าซั่นพี่น้อง
แม่นค่ะ
ทางแพรวพราวแสงทองก็ยืนยันว่าไม่ได้ขายพี่น้องคะแต่ทางฝั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็บอกซื้อมาถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่
พี่น้อง
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่หลายๆคนกำลังจับจ้องไปวันที่ 30 มิถุนายนอีกแค่ 8 มื้อ
อาทิตย์ 7-8 มื้อ
7-8 มื้อที่จะฮอดนี่นะคะ
ค่ะ
ที่ทำไมถึงจับจ้องไปวันนี้ก็เพราะว่ามันจะเป็นวันตัดสินเลยว่าจะย้ายหรือไม่ย้าย
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะเอาตำรวจไปจริงไหมตามที่มีข่าวลือออกมา
ค่ะ
แล้วมีข่าวลือทางด้านแพรวพราวแสงทองออกมาพูดอีกนะคะ ก็คือมีคนออกมาโพสต์ถึงแพรวพราวว่า 30 เนี้ยจะมีการไปแบบว่าแพ็กทีมเต็มที่สู้เต็มที่ไม่หนีไม่ย้าย
ค่ะ
จะรอรับว่าจะเอาบทไหนมาเล่นอีกนะคะ
ค่ะ
ก็มีคนเข้ามาพูดกันเยอะแยะมากมายถึงประเด็นเรื่องที่ดินมรดกตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วทางหลายๆทางพี่น้องคะตอนนี้ FC หลายๆกลุ่มหลายๆฝ่ายก็จับตามองว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงแล้วก็มีเพจหลายๆเพจดังพี่น้องคะ
ค่ะ
ที่ออกมาโยงเกี่ยวกับเรื่องนี้พี่น้องคะมาเว้าถึงนั่นแหละ
ใช่
พี่น้อง
ค่ะล่าสุดนี้เลยก็เป็นไลฟ์สดสั้นๆของทางมะเดี่ยวนะคะ ที่เพิ่นได้ออกมาเว้า เพราะว่ามันมีคนเป็นห่วงในเรื่องนี้บอกว่า 30 ที่จะฮอดเนี่ย
ค่ะ
คือเป็นห่วงแล้วก็แอบสงสารผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ค่ะ
อาจจะแบบไม่ชนะไหมหรืออะไร คนก็บอกแบบนี้
ค่ะ
ทางมาเดียวก็ออกมายืนยันด้วยความที่ว่าเป็นคนใกล้ชิดกับผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ค่ะ
30 นี้ไม่ต้องห่วงบอสเตรียมการไว้อย่างดีแล้ว เดี๋ยวสิพาไปฟังจักคราวหนึ่งค่ะพี่น้องสำหรับคำเว้าบ่กี่วีเองแต่ว่าถือว่าสำคัญมากๆนะคะว่าทางผู้ใหญ่บ้านน่ะเพิ่นบ่ได้นิ่งนอนใจ
ค่ะ เตรียมการไว้หยังแหน่เพิ่นเตรียมการไว้แนวใดจั่งซี้แหละพี่น้องคะมา
ค่ะ
เป็นห่วงบอสจัง30นี้สงสารแต่ว่าเราก็เตรียมการค่อนข้างที่จะในความคิดนะ บอสรอบคอบ บอสรอบคอบมากพูดแค่นี้แหละค่ะว่าบอสรอบคอบมากๆนะคะ
อืม
ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
เป็นคำเว้าที่สั้นๆพี่น้องคะแต่ทำให้คนที่เป็นห่วงเป็นใยทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็สบายใจขึ้น
อ่า สบายใจขึ้น
ค่ะ
บอกว่าบอสเนี่ยรอบคอบไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องมาสงสารบอสนะแล้ว
ค่ะ คือเพิ่นเตรียมการไปดี
ใช่
ค่ะ
ก็คือก็สิบ่ได้ไปสู้รบตบมือกันคือสงครามคือเราขึ้นคลิปดอกแต่ก็หมายความว่ามันเป็นสงครามโซเชียล
ค่ะ ค่ะ
ณตอนนี้ฝ่ายนั้นก็ไม่ยอมฝ่ายนี้ก็ไม่ยอม
ค่ะ และอีกฝ่ายหนึ่งก็ยังทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC บ่แม่นทางด้านผู้ใหญ่บ้านดอกพี่น้องค่ะบ่แม่นตัวผู้ใหญ่บ้านเด้อค่ะ
แต่บ่จั่งใดล่ะยายสิทธิ์ ค่ะ FC
ทางด้าน FC เพิ่นก็บอกว่างานนี้ถ้าเบิ่งแพรวพราวแสงทองและเพิ่นสิเอาลูกมาเป็นหยังก่อสาวเนยเพิ่นเอิ้นเป็น
ก็อีกเป็นหยังวะเขาเอิ้นว่า
เขาเอิ้นว่าเป็นมาเป็นเกาะกระสุนแหม
เอาลูกมาเป็นกระสุนกำบังอีกไหมหอบลูกมาสู้ผัวเก่าไหม
กระ เออ อืม ประมาณนั้นพี่น้อง
ตรงนี้ก็มีคนออกมาพูดนะแต่ว่าวันนั้นน่ะเป็นวันจันทร์
แม่นค่ะ เกาะกำบัง เออยายสิทธิ์คิดพ้อแล้วเอาลูกมาเป็นเกราะกำบังไหม
อ่า
อุ้มลูกมาแบบทำหน้าสงสารเหมือนผู้ถูกกระทำเหมือนเช่นเคยไหมอิหยังประมาณนี้พี่น้อง
คนก็ว่าจั่งซี้เพราะว่าคนที่บ่มักมันก็มีเนาะพี่น้อง
ค่ะ แม่นมันก็มีเหรียญสองด้านเสมอค่ะสำหรับ
ใช่
ทุกเรื่องนะคะ
สำหรับทุกเรื่องที่มันกำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ต้องบอกเลยว่ากระแสเนี่ยฮือฮามากๆเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ก็ไม่ยอมทางแพรวพราวเองนะคะก็เห็นว่าเงียบๆแบบนี้เขาก็มีทนายหลังบ้านเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วคันเพิ่นบ่ออกมาเว้าก็บ่รู้เดะว่าบ้านอยู่ยโสตอนนี้กำลังติดศาลคดีดำ
แม่นบ่รู้อีหลีพี่น้องค่ะบ่รู้ค่ะ
ไม่มีใครทราบ
แล้วสมมุติว่าสิซื้อขายบัดทีนี้เอาสมมุติว่าถ้าติดคดีอย่างงี้ถ้าจะซื้อขายมันก็เป็นเรื่องยากแล้วนะ
ค่ะ ใช
มันเป็นเรื่องยากนะพี่น้องแบบว่าที่ดินที่ติดคดีความน่ะไผสิซื้อซื้อก็เป็นการยากพี่น้องที่นี่เพิ่นก็เตรียมการเอาต่างฝ่ายต่างไม่ยอมให้ว่าจั่งซั้นพี่น้องเนาะ
่ ค่ะต่างฝ่ายต่างเตรียมการให้กันและกันนะคะสำหรับศึกในครั้งนี้ค่ะพี่น้องมันบ่สามารถการันตีได้เลยตอนนี้มันก็มีกระแสถกเถียงออกมาว่าสรุปที่ดินของใคร
ค่ะ ค่ะ
บ้างก็มีหลายๆเพจออกมาไลฟ์สดทางด้าน TikTok นะบอกว่าตรงเนี้ยถ้าเอาตามความจริงถ้าวันที่30จริงๆถ้าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นำตำรวจหรือนำใครไปถ้าฝ่ายนั้นไม่ยอมย้ายออกก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย
ค่ะ
โดยการแบบว่าให้ตำรวจไปเชิญออก
แม่น
ตรงนี้หลายๆคนเจาะประเด็นไปที่บ้านแต่สำหรับคนคิดเฮาคิดว่าน่าจะเป็นห้องแถว
สำหรับ
นะคะ
หลายๆคนตอนนี้ยายศรีก็คิดเป็นห้องแถว
แม่นค่ะ
คงสิบ่เกี่ยวกับบ้าน
บ้านสีส้มเพราะว่าสีส้มมันกำลังติดคดีความเรื่องที่แพรวพราวก็ไปจัดการคือกัน
หลังสีส้ม อืม แม่นค่ะ ค่ะ
นะคะมันก็เลยกลายเป็นว่า มันเอาจั่งใดเพราะว่าตอนนี้ที่ดินหลายๆคนก็ทราบดีสิมีโกดังเอยมีห้องแถวเอยมีบ้านเอย
ค่ะ
มันก็เลยบางคนก็
อีลุงตุงนังพี่น้อง
เหมารวมกันที่จริงมันอาจจะคนละหม้อง
เหมารวม อาจจะแยกแยะนะพี่น้องอย่า
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้หรือว่าเฮาสิคิดผิดคิดถูกจั่งใดก็ต้องรอล่ะพี่น้องรอติดตามก็แล้วกันคือวันที่30นี่เอิ้นว่า
ใช่
เป็นการแบบ
โอ้อีกอาทิตย์หนึ่ง
อีกอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง
คันเอิ้นว่าเป็นการตัดสินหรือว่าจบมหากาพย์นี้บ่ก็อาจจะใช่
อืม
แต่เราไม่ได้การันตีว่ามันจะจบหรือไม่จบนะแต่ว่าก็
ค่ะ จบเป็นเรื่องน่ะคงจะ
จบเป็นเรื่อง
จบ จบเรื่องที่ดินอะไรประมาณนี้
แม่นค่ะเพราะว่าก็สิชัดเจนแล้วว่าศาลบอกให้ออกให้อยู่
ค่ะ
เพราะว่าที่จริงมันหมดเขตไปตั้งแต่15มิถุนาแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลาบอกว่า
ให้ยืดระยะให้โอกาส
ให้โอกาส ยืดระยะในการเก็บของ
เก็บข้าวเก็บของค่ะ
นะคะไปฮอดวันที่30มิถุนายน
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นแบบนี้ออกมานั่นเองค่ะเฮ็ดให้คนหรือว่าชาวเน็ตเองก็จับจ้องไปหลายๆประเด็นว่า
อืม
จะเอายังไงกันแน่
ค่ะสำหรับเรื่องราวนี้ก็ถือว่าเป็นมหากาพย์อีหลีสำหรับดราม่าระหว่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองพี่น้องคะสำหรับเรื่องที่ดินกะอีกบ่หลายมื้อกะรอกันแล้วกันสาวเนยยายสิว่ารอเบิ่งพี่น้องคะว่าสิลงเอยกันแบบใดแต่ทางเฮาเองก็อยากให้จบลงด้วยดีเนาะสาว่เนย
ใช่ ใช ค่ะจบลงด้วยดี
จบลงด้วยดี
มัน
ต่างคนต่าง ยอมกันบ้าง
ใช่ค่ะ
ต่างคนต่างยอมกันบ้างถ้าเป็นเจ้าเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดสาวเนยข้อยถามจริง
ถ้าตามกฎหมายนะ
ๆ ตามกฎหมายเนี่ยอะ
ตามกฎหมายบอกตรงๆเลยว่า แพรวพราวตรงนี้ไม่มีสิทธิ์เลยเพราะว่าเป็นชื่อเขา
อืม แม่น
แต่ก็เหมือนที่หลายๆคนว่าแหละเราบ่ได้ไปซื้อขายนำเขาเขาได้มีการจดบ่ว่าขายที่ดินพร้อมทรัพย์สินไหมพร้อมสิ่งปลูกสร้างไหม
แม่น อืม อา
ตรงนี้มันละเอียดอ่อนมากๆซึ่งเราบ่ได้ไปนั่ง
ไปนั่งเห็น
ขายซื้อขายนำเพิ่น
ค่ะ
เราก็เลยเว้าหยังหลายบ่ได้
นี่ล่ะ เว้าหยังหลายบ่ได้นี่แหละตรงนี้แหละพี่น้องคะสำหรับคนที่คอมเมนต์จั่งใดก็พิจารณาก่อนว่าเราบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์เราบ่ได้นี่อย่าไปถิ่มร้ายให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งซึ่งเราออกมานั่งเว้าตรงนี้ก็บ่ได้มาใส่ร้ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพี่น้องแค่เรามาเว้าถึงว่าเรื่องราวที่วันที่30ที่จะเกิดขึ้นนี้ก็คือเรื่องที่ดินนี่แหละพี่น้องคะก็รอลุ้นให้จบด้วยดีนั่นแหละเนาะ
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะมันก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะทุกคน
ค่ะ เรื่องใหญ่พี่น้อง
จั่งใดก็ฝากไว้นำค่ะพี่น้องสำหรับอีก7มื้อนี้รอติดตามกันต่อไปค่ะว่ามันสิลงเอยจั่งใดค่ะ
ค่ะ